สวัสดีครับขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับรายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอข่าวสารฟุตบอลต่างประเทศนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันเข้ามาดูคลิปของเรากันเยอะๆนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ยังมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสี่ทีมสุดท้ายนัดแรกให้ลุ้นกันอีกหนึ่งคู่ทีมเสือเหลืองดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเจอกับทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมยักษ์ใหญ่จากลีกเอิงฝรั่งเศสผลปรากฏว่าทีมเสือเหลืองชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการทำประตูของนิโคลัสฟูลครูนนักเตะกองหน้าของทีมเสือเหลืองในนาทีที่สามสิบหกคงต้องมาคอยดูกันว่าเกมนัดที่สองจะมีผลการแข่งขันเป็นอย่างไรและทีมไหนจะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปได้แต่ที่แน่ๆจากการที่เมื่อวานนี้ทีมดอร์ทมุนด์สามารถชนะทีม เปแอสเชไปได้ทำให้ค่าสัมประสิทธิ์ของลีกบุนเดสลีกาเยอรมันมีค่ามากพอที่จะคว้าสิทธิ์โควต้าพิเศษทีมอันดับห้าของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกร่วมกับลีกกันโชเซเรียอาอิตาลีอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนั่นก็หมายความว่าทีมที่ได้อันดับห้าของลีกกันโชเซเรียอาอิตาลีและทีมอันดับห้าของลีกบุนเดสลีกาเยอรมันจะได้เข้าไปเล่นฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนแล้วส่วนผลบอลเมื่อวานนี้คู่อื่นๆรายการอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้เลยครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า ข่าวแรกประจำวันนี้ไปที่ข่าวของทีมอาร์เซนอลกันก่อนเมื่อวานนี้เราได้รายงานข่าวของฟาบริซิโอโรมาโนที่เขาได้รายงานว่าทีมปืนใหญ่ได้มีการยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับจอร์จินโญ่นักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีชาวบราซิลให้ได้พิจารณาแล้วแต่ไม่ได้บอกถึงรายละเอียดเพิ่มเติมแต่อย่างไรพอมาวันนี้เขาได้มีการอัปเดตรายละเอียดข่าวนี้เพิ่มเติมในสื่อคอกออฟไซด์ว่าสัญญาปัจจุบันของนักเตะจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้และหลังจากที่ทีมปืนใหญ่ได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะได้พิจารณาแล้วทั้งสองฝ่ายจะเริ่มมีการเจรจากันอีกครั้งหลังจบฤดูกาลนี้ในขณะเดียวกันก็มีข่าวว่าทีมยูเวนตุสได้ให้ความสนใจที่จะดึงตัวนักเตะรายนี้ให้เข้ามาร่วมทีมในรูปแบบฟรีเอเย่นต์ด้วยแต่จากที่ผมรู้มาทั้งตัวนักเตะและทีมยูเวนตุสยังไม่มีการเจรจาอย่างเป็นรูปธรรมเลยฟาบริซิโอโรมาโนยังได้บอกอีกว่าโอกาสที่นักเตะจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมอาร์เซนอลมีความเป็นไปได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวเนื่องจากนักเตะยังมีความสุขดีกับทีมปืนใหญ่และการเจรจามีความคืบหน้าไปได้ด้วยดีส่วนที่มีแฟนบอลมาถามผมว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่ของจอร์จินโญ่นั้นมันจะส่งผลต่ออนาคตของโทมัสปาเตในทีมอาร์เซนอลหรือไม่ตรงนี้ผมไม่คิดว่ามันมีความเชื่อมโยงกันมันเป็นคนละเรื่องไม่เกี่ยวกัน อีกหนึ่งข่าวของทีมอาร์เซนอลสื่อดีเอธเลติก ยู เค เขาได้รายงานว่าสโมสรอาร์เซนอลพร้อมพิจารณารับฟังข้อเสนอปล่อยตัวกาเบรียลเซซุสนักเตะกองหน้าทีมชาติบราซิลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีของทีมปืนใหญ่ให้นักเตะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากนักเตะมีอาการเจ็บบ่อยและนักเตะจบสกอร์ได้ไม่ค่อยคม อีกทั้งไคฮาแวตนักเตะที่ถูกโยกจากไปเล่นเป็นกองหน้าก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมดังนั้นทีมปืนใหญ่จึงพร้อมที่จะรับพิจารณารับฟังข้อเสนอปล่อยตัวนักเตะกองหน้าทีมชาติบราซิลรายนี้ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม chelsea เมื่อวานนี้สื่อกันโชเมกาโตสื่อทางฝั่งอิตาลี ซึ่งเป็นสื่อที่ไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือ เขาได้รายงานว่า อันโตนิโอคอนเต้ผู้จัดการทีมชาวอิตาลี อยากที่จะกลับมาคุมทีมในพรีเมียร์ลีก และได้มีการเสนอตัวผ่านคนกลางที่มีความสัมพันธ์กับทีม chelsea ว่า เขาอยากกลับมาคุมทีม chelsea อีกครั้ง หลังจากที่ข่าวนี้เผยแพร่ออกมาได้ไม่นาน ฟาบริซิโอโรมาโนก็ได้ออกมาบอกปัดปฏิเสธข่าวนี้ว่า คอนเต้ยังไม่เคยเสนอตัวคุมทีมให้กับทีมไหนทั้งนั้น และคอนเต้ยังไม่มีการเจรจาที่มีความคืบหน้ากับสโมสรใดๆเลย หรือแม้แต่การเจรจาอย่างจริงจังกับทีมในอังกฤษก็ไม่เคยเลย ดังนั้นข่าวที่คอนเต้เสนอตัวให้กับ chelsea จึงไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอน ตอนนี้คอนเต้กำลังมีข่าวลือกับทีมนาโปลี ซึ่งอาจจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่คอนเต้กำลังคุยกับทางนาโปลี แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าทั้งสองฝ่ายจะสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้เลย ตอนนี้คอนเต้กำลังรอโปรเจกต์ที่คิดว่าใช่ อีกหนึ่งข่าวของทีม chelsea ที่ผ่านมามีข่าวว่าทีม chelsea ได้ให้ความสนใจในตัวของแจ็ค กรีลิชนักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกของทีมเรือใบสีฟ้า เพื่อให้เขาเข้ามาแทนที่ของราฮีมสเตอร์ลิงนักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกของทีม chelsea เรื่องนี้ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานผ่านสื่อคออฟไซด์ว่า ผมรู้สึกค่อนข้างแปลกใจที่มีข่าวเชื่อมโยงแจ็ค กรีลิชกับทีม chelsea เพราะจากแหล่งข่าวของผม เขาไม่รู้เรื่องนี้เลย และทางทีมเรือใบสีฟ้าก็ยังไม่มีการคุยเรื่องอนาคตของนักเตะรายนี้ ไม่เคยแม้กระทั่งเป็นการคุยภายในเลยด้วย ทุกอย่างเงียบสนิท ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมปีศาจแดง manchesterunited จากการที่ในฤดูกาลนี้ทีมปีศาจแดง ไม่สามารถทำอันดับไปเล่นฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้ จึงเกิดข่าวที่ว่าบรูโน่แฟร์นันด์มิดฟิลด์ตัวรุกกัปตันทีมปีศาจแดง ต้องการอยากที่จะย้ายออกจากทีม manchesterunited ในช่วงซัมเมอร์นี้ เมื่อวานนี้จึงได้มีสื่อไปถามเจ้าตัวถึงเรื่องนี้ ซึ่งก็ได้รับคำตอบกลับมาว่า เอาจริงๆนะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีความคิดที่จะย้ายทีม แต่จะขอตัดสินใจอีกทีหลังจบศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เสียก่อน มันชัดเจนว่าอนาคตของผมไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ตัวผมเอง ถ้าถามเฉพาะผมผมก็อยากที่จะอยู่กับทีมต่อไป แต่ผมต้องรู้สึกตรงกันกับทางสโมสรด้วย ผมยังไม่คิดถึงเรื่องนี้ เพราะว่าซีซั่นนี้ ฟอร์มของทีมเราไม่ได้ตามเป้า เราต้องโฟกัสผลงานในสนามก่อน ด้วยความสัตย์จริง ถ้าเกิดว่าผมไม่อยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไป ผมก็ยังไม่รีบตัดสินใจ จนกว่าจะจบศึกฟุตบอลยูโรเสียก่อน ตอนนี้ผมขอรอดูผลงานในนัดชิง เอฟ เอ คัพ และเกมทีมชาติโปรตุเกสในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เสียก่อน มันไม่มีอะไรสำคัญไปมากกว่านี้ และเมื่อจบแล้วเราค่อยมาพูดคุยกัน เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ